อยู่กันกับผมในวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ลูกเป็ดไข่นะครับ ผมพร้อมนะครับ คือมีเลย แล้วก็เป็นลูกเป็ดเพศเมียที่ สต็อกขุนจำไว้กินอาหารจนตัวแน่นแล้วนะครับ ก่อนที่จะ เดินทางไปต่างจังหวัดนะครับ เป็ดเป็นเป็ดสายพันธุ์กากีแกมเบลครับ เพศเมียฝั่งนี้ ฝั่งนี้เพศผู้นะครับ เพศเมียประโยชน์เพื่อขุนไว้ รอกินไข่นะครับ ส่วนเพศผู้ก็ บริโภคเนื้อครับ ไว้ทำพะโล้ครับ กดลิงก์นะครับ กดลิงก์ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ กดลิงก์